พอดแคสต์เอาชื่อก่อนไหม ชื่อว่าหางแมวหางแมวเป็นส่วนที่ไม่ควรจับพอดแคสต์ค่ะก็ถ้าเรียกสั้นๆก็หางแมวพอดแคสต์เพิ่งทำได้หนึ่งปีเพิ่งครบรอบหนึ่งปีไปก็เป็นพอดแคสต์ที่พูดถึงการไปเที่ยวต่างประเทศเล่าประสบการณ์ที่ไปเจอแต่ว่าจะไม่ได้เล่าว่าแบบไปอย่างไรอยู่กินกี่บาทแต่จะเล่าว่าแบบเราไปเจออะไรมาบ้างในแต่ละทริปอ๋อ <laughs> เดี๋ยวคีทำไมต้องหางแม
มันเรียกเลยมันรู้เลยมันรู้มันรู้
ว คือตอนนั้นน่ะคิดว่าแบบตอนแรกยังไม่รู้ว่าจะว่าจะทำพอดแคสต์เกี่ยวกับอะไรก็เลยคิดว่าอยากเป็นพอดแคสต์ที่แบบไร้สาระเรื่องนึงแค่อยากคุยด้วยเพราะฉะนั้นสมมุติว่าเราถามว่าแบบเนี่ยรู้ป่าวว่าหางแมวมันเป็นส่วนที่ไม่ควรจับ
ไม่รู้
เออมันเป็นการชวนคนคุยเฉยๆเว้ยมันก็เลยเป็นพอดแคสต์ที่มันจะมีมอตโต้ว่าเป็นพอดแคสต์ที่ไม่มีอะไรแค่อยากหาเรื่องมาคุยด้วยเฉยๆมันก็แค่นั้นอาจจะเพราะว่าเราเลี้ยงแมวอยู่ด้วยก็เลยแบบมึงรู้เปล่าหางแมวเป็นส่วนที่ไม่ควรจับนะเว้ย
เป็นแบบเหมือนจุดเริ่มต้นของบทสนทนา
ชวนคุยใช
ชวนค่นชวนคนมาคุย
ใช่ ทำนองนั้นทำนองนั้น
อ๋อ
นะคะ
ก่อนหน้านี้ก็จะเที่ยวบ่อยอันเนื่องมาจากมีช่วงหนึ่งอกหักแล้วอยู่เป็นที่เป็นทางไม่ได้ก็เลยต้องเดินทางอย่างเดียว หลักๆตอนนี้นะยังเป็นการท่องเที่ยวที่ต่างประเทศอยู่แต่ก็ช่วงนี้ก็พยายามคิดแหละว่าจะจะพูดเรื่องอะไรอย่างอื่นได้บ้างเพราะว่าเราว่าคนก็ไม่ได้ต้องการแบบแรงกระตุ้นในการไปเที่ยวต่างประเทศมากขนาดนั้นแล้วช่วงนี้ก็เลยโผล่ช่วงใหม่ออกมาชื่อช่วงว่าฟังหูไว้หางก็จะเป็นช่วงที่เล่าถึงเรื่องรอบตัวมากขึ้นอย่างเช่นเรื่องแรกที่เล่าไปก็เป็นเรื่องของคุณโยคีแมวแสนรักนะฮะว่ามันเป็นมันเป็นแมวหรือมันเป็นหมีอะไรเงี้ย เออคือมันมีช่วงประมาณปีสองปีที่แล้วอ่ะเป็นช่วงที่เรากักตัวเว้ยแบบไม่ได้กักเพราะโรคระบาดอะไรแต่ว่าเหมือนเราอยู่ดีๆก็เป็น introvert เต็มตัวเราไม่อยากเจอคนทีนี้พออยู่ห้องคนเดียวไปไปมาๆก็เริ่มรู้สึกว่าแบบทำงานก็ยากว่ะแบบจะออกไปเจอคนก็รู้สึกไม่ค่อยอยากเจอก็เลยเริ่มคิดว่างานอะไรที่ทำคนเดียวได้บ้างวะแล้วมันก็เลยเริ่มเกิดเป็นแบบพอดแคสต์เออพอดแคสต์แม่งคุยคนเดียวได้ว่ะก็เลยทำพอดแคสต์แล้วก็ทำอย่างอื่นต่อเนื่องมาด้วยที่มันเริ่มเป็นการทำงานคนเดียวได้เขียนหนังสืออะไรบลาๆของเราอืม
อืม
ไม่คิดว่าจะมีคนมานั่งฟังเราพูดอิเละเขะขะขนาดนั้นดีจนน่าตกใจก็มันจะดูแต่หลังบ้านได้ใช่ไหมก็ก็งงแหละว่าเฮ้ยมีคนฟังกูเป็นพันคนเหมือนกันนะกูก็พูดไม่รู้เรื่องก็ขอบคุณมากค่ะ คือถ้าจากที่เราเช็คเช็คดูนะข้อมูลของตัวเองเราว่าเวลาตั้ง ตั้ง ชื่อว่าแบบเที่ยวอย่างไรอ่ะคนจะสนใจ ที่จะฟังเหมือนเขาคงอยากมาเก็บแบบข้อมูลนะว่าเขาจะไปยังไงแต่ว่าเชิงการเล่าตัวเราเองไม่ได้ถนัดที่จะเล่าไปยังไงเพราะเราเป็นคนที่แบบเวลาไปเราไม่ค่อยจะมี plan ที่ดีเท่าไหร่หรือว่าเราไม่เคยจดเลยด้วยซ้ำว่าเราใช้เงินไปเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่คนอาจจะชอบแบบนั้นมากกว่าแต่โดยพื้นฐานของเราเราว่านะ คนที่เขามาฟังพอดแคสต์เนี่ยแปลว่าเขาเลือกแล้วเขาไม่ได้เปิดให้มัน run ไปมั่วซั่วเหมือนการเปิดเพลงใน playlist เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมีเรื่องที่จะเล่าชัดเจนเป็นตัวคุณชัดเจนแล้วเขาเลือกที่จะฟังแล้วเราว่า keep going แบบนั้นไปเรื่อยๆแล้วคนก็จะจดจำแล้วก็จะจะฟังเรื่อยๆทำให้มันออกมาเขาเรียกว่าอะไรอะสมมุติว่าจะปล่อยทุกๆเดือนเดือนละหนึ่ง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 ก็พยายามทำให้มันเป็นอย่างนั้นทุกๆครั้งคนฟังมันก็จะติดคุณไปอืมพอดแคสต์เนี่ยเราว่าทำได้หลายอย่างเลยจริงๆการทำพอดแคสต์เนี่ยมันเป็นการช่วยเตือนความจำอะไรบางอย่างสมมติว่าเราไปเที่ยวมาแล้วเราลืมไปแล้วสุดท้ายเราต้องมานั่งเล่าให้คนฟังในพอดแคสต์อ่ะเราก็จะแบบเออจริงว่ะเฮ้ยมันมีรูปนั้นที่เราเคยถ่ายด้วยนี่ว่ะไอ้รูปนั้นเข้าไปดูในอัลบั้มดิรูปแม่งทำอะไรได้บ้างอ่ะกูอยากทำ photobook ต่อเมื่อทำ photobook เฮ้ยเล่าแม่งไม่พอจริงๆว่ะเวลาเล่ามันเยอะเกินไปเอาไปเขียนต่อหรือว่าแบบเรื่องนี้อยากเอาไปเล่าต่อใน Instagram ว่ะก็โยกไปเล่าใน Instagram อีกอะไรแบบเนี้ยหรือว่าเอ๊ะเราจะลงเป็นอัลบั้มรูปอย่างเดียวไม่มีคำบรรยายเลยใน Facebook ในเพจก็เอาไปโยนไปทำได้อีกอะไรอย่างเงี้ยเราว่ามันเป็นแค่รูปแบบหนึ่งในการเล่าเรื่องแล้วการเล่าเรื่องมันก็แตกแขนงทำได้หลายอย่าง เราว่าพอดแคสต์ไม่ใช่ไม่ใช่พื้นที่ที่สร้างรายได้ได้เยอะถ้าเกิดคุณไม่ได้อยู่กับแบบเขาเรียกว่าอะไรเจ้าใหญ่ๆอย่างเราทำแยกของเราคนเดียวอย่าง Spotify ตอนนี้มันยังไม่ได้มีเรื่องของการแบ่ง ผลกำไรของพอดแคสต์แต่ว่าอย่าง Podbean หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีการจ่ายเงินให้แต่ก็ไม่ได้เยอะมากซึ่งคุณก็ต้องสมัคร member ก่อนคุณถึงจะได้รายได้จากสิ่งนั้นซึ่งเราว่า จุดเริ่มต้นที่เราทำพอดแคสต์เลยจริงๆอ่ะเพราะว่าเราอยากเขียนหนังสือแล้วเราก็คิดว่ามันเป็นช่องทางหนึ่งที่จะทำให้คนรู้จักตัวเราได้มากขึ้นก่อนที่เราจะไปเขียนหนังสือแล้วก็นั่นแหละเราว่าพอดแคสต์มันจะสร้างรายได้ ไม่ใช่แค่ตัวของมันเองนะแต่ว่ามันเอาไปสร้างรายได้จากงานอื่นๆที่ต่อยอดจากมัน เราว่าพอดแคสต์มันมีเสน่ห์ของมันจริงๆมันเหมือนการย้อนยุคเหมือนกันนะเหมือนเหมือนไปฟังพวกแบบ ละครวิทยุอีกครั้งหนึ่งอะนะซึ่งเราว่าอย่าเพิ่งไปคิดถึงรายได้จากมันเลยดีกว่าถ้าคนที่ทำพอดแคสต์เนี่ยเริ่มจากใจรักก็น่าจะดีเหมือนกันซึ่งคุณอาจจะต้องจ่ายเงินด้วยซ้ำอะนะในการทำพอดแคสต์เพราะว่าคุณต้องไปแบบว่าเช่า host ในการปล่อยคลิปเสียงอะไรเงี้ยอย่างชาก็ต้องจ่ายเงินทุกปีโดยที่ยังไม่ได้มีรายได้จากมันแต่เรารู้สึกว่า มันเป็นพื้นที่ที่ทำให้เราได้ปล่อยอะไรออกไปแล้วก็ เราว่าเป็นอีกหนึ่งที่ที่เป็นเหมือนเพื่อนเรามั้งแบบเราได้นั่งคุยได้นั่งทบทวนตัวเองหรือบางพอดแคสต์เขาเป็นการนั่งคุยกับเพื่อนมันก็จะแบบเป็นการแชร์ moment ร่วมกัน ค่ะก็ฝากพอดแคสต์ด้วยนะคะหางแมวเป็นส่วนที่ไม่ควรจับนะคะตอนนี้ก็หลักๆอยู่ใน Spotify Podbean โดนถอดไปยังก็ไม่รู้ <laughs> ค่ะแล้วก็ฝาก CastCow ด้วยนะคะก็จะรวมพอดแคสต์ดีๆไว้นำเสนอให้พวกคุณนะคะ